สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้มาพบกันที่เครื่องกั้นทางรถไฟถนนจรัญสนิทวงศ์นะ สำหรับเช้าวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูขบวนรถธรรมดาที่ 255 นะครับต้นทางธนบุรีปลายทางหลังสวนนะ จะมาแล้วนะครับผมได้ยินเสียงเครื่องหัวรถจักรแล้วนะ น่าจะเป็น Alsthom นะครับผม นะ 4124 ครับ เมื่อขบวนรถผ่านเครื่องกั้นนะครับก็จะจอดที่อยู่รถจรัญสนิทวงศ์นะฝั่งนู้นนะเป็นฝั่งขาออก นี่นะ ตอนนี้เครื่องกั้นก็ได้ขึ้นแล้วนะครับผม ขบวนรถธรรมดาที่ 255 นะครับผม ธนบุรีหลังสวนนะ ออกจากที่รถจรัญสนิทวงศ์แล้วนะครับก็จะจอด ที่อยู่รถบางละมาดนะเป็นป้ายต่อไปนะแล้วก็สถานีชุมทางตลิ่งชันนะ ก็มาถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูนะผมในยามเช้านะ อันนี้ก็มีรถเต็มท้องถนนเลยนะ ก็เป็นวันทำงานของผู้คนนะผมดูบรรยากาศ อันนี้ก็รถเมล์สาย57นะ สีชมพูนี่นะไปแล้ว ขบวน 255 ออกแล้วนะครับผมนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ